ดิฉันนางสาวทิพรัตน์ จันดาวงศ์นะคะ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 2 จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและการบริหารธุรกิจค่ะ จากห้อง tG501 นะคะ วันนี้ก็จะมารายงานการฝึกทักษะวิชาชีพสถานประกอบการที่คุ้มงานการช่างค่ะ สถานประกอบการคุ้มงานการช่างนะคะ จะเป็นงานเกี่ยวกับงานรับเหมางานเหล็กนะคะ อาจจะทำในส่วนของอาทิเช่นงานต่อเติม รั้วบ้านนะคะ ประตูบันไดเหล็กนะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์บางชนิดนะคะ อาจจะเป็นการทำโต๊ะเก้าอี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการรับเหมานะคะ ในการทำท่อระบายน้ำในบางส่วนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าที่และขอบข่ายงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ดิฉันเนี่ยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการช่วยทำเพจนะคะ เพื่อลงรูปภาพงานเกี่ยวกับ งานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ หรือ ผลงานที่ได้ทำลงไปนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของลูกค้านะคะ ที่จะเรียกใช้บริการกับช่างของเราค่ะ หน้าที่หลักและหน้าที่รองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะช่วย ช่างนะคะ หยิบจับอุปกรณ์หน้างานนะคะ หรือแม้กระทั่งการไปดูหน้างานและก็การเจรจากับลูกค้าค่ะ ส่วน งานรองนะคะ จะเป็นการ ทำแอดมินนะคะ เพื่อ ลงรูปภาพต่างๆนะคะ ในสื่อโซเชียลคือสื่อ Facebook นะคะ ที่เพจคุ้มงานการช่างได้เลยนะคะ ส่วนตัวอย่างตัวนี้นะคะ จะเป็นงานนอกสถานที่นะคะ เป็นโรงเรียน Mehitan British International School ค่ะ อันนี้จะเป็นงานล็อกเป็นงานท่อระบายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างงานที่อยู่ในสถานประกอบการค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเพจที่ดิฉันดูแลอยู่นะคะ อันนี้คือผู้ควบคุมงานนะคะ นาย kitikun khumngan หรือพี่ แบงค์นะคะ สมรรถนะรายวิชาชีพที่ได้เรียนรู้ผ่านงานอาชีพนะคะ ก็คือได้เรียนรู้การฝึกการเจรจานะคะ กับลูกค้า เข้าถึง แบบแผนงานระหว่างลูกค้ากับช่างนะคะ รวมไปถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับช่างค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการ ฝึกทักษะวิชาชีพนะคะ ปัญหาคือเรื่องที่1ก็คือ สภาพอากาศค่ะ สภาพอากาศเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยในการทำงานนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า งานของเราเนี่ยจะเป็นงานกลางแจ้งส่วนใหญ่ค่ะ 2ค่ะคือ อุทกภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ 3นะคะก็คือเสียงรบกวนขณะทำงานค่ะ 4คือ สภาวะอากาศร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นรูปจากผลกระทบในงานที่น้ำท่วมวันที่2ตุลาคมนะคะ และวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นของดิฉันก็คือ 1 ค่ะ หากฝนตกนะคะ เราก็รีบเก็บอุปกรณ์ลงมาไปให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์บางตัวเนี่ยอาจจะมีความเสื่อมหรือว่าชำรุดลงค่ะ อาจจะเป็นไปตามสภาพกาลเวลาอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะคะทำให้บุคลากรของเราเนี่ยไม่สามารถทำงานต่อได้ค่ะ 2 ค่ะคือสภาวะ อุทกภัยนะคะ อุทกภัยเนี่ยเราก็รีบต่อนั่งร้านนะคะ แล้วก็ นำตัวอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่ สำคัญนะคะขึ้นไปนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากขึ้นค่ะ 3 ค่ะ เสียงรบกวนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวสำลีนะคะ ในการอุดหูแทนการใช้ตัวอุดหูเหมือนช่างอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าตัวสำลีเนี่ยเราจะสามารถยังได้ยินเสียงของเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงงานหรือตะโกนพูดคุยกันค่ะ 4 ค่ะ หากอากาศร้อนนะคะ เราก็จะใช้เราจะป้องกันตัวเองโดยการใส่ปลอกแขน เตรียมยาดมนะคะ เตรียมยาดมยาหม่องยาลมให้พร้อมนะคะ ทุกสภาวะในการทำงานค่ะ ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ